วันนี้ผมจะมาสอนดูค่าห้องนะครับสำหรับคนที่มีประกันอยู่แล้วนะครับประกันสุขภาพอยู่แล้ว แต่หลายคนยังไม่รู้ข้อนี้นะครับผมก็คือสมมุติเรานอนโรงพยาบาลหนึ่งนะครับอันนี้ผมเปิดมาดูเว็บไซต์โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งแล้วอ่ะเราอยากจะนอนห้องอ่ะสมมติเขามีห้องให้เลือกนะครับอ่ะอยากนอนห้อง deluxe แบบเนี้ยอ่ะสมมุติเราป่วยแล้วได้นอนห้องแบบเนี้ยเจ้าหน้าที่พยาบาลแผนกประกันนะกับบริษัทประกันชีวิตเนี่ยเขาก็จะคุยกันนะว่าเบิกตรงไหนได้บ้างเบิกได้บ้างแล้วเขาก็จะเอาค่ายาค่ารักษาอะไรมาเนี่ยให้อยู่ในงบประกันที่เบิกได้นะฮะถ้าเกิดงบไม่พอเขาก็ให้กลับบ้านถ้าเกิดเบิกได้เขาก็ได้นอนต่อแล้วก็สั่งยาแพงๆสั่งยานอกมาใช้รักษาฮะแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์จ้างแพทย์มาทีนี้อ่ะเราพูดถึงค่าห้องนะค่าห้อง ยกตัวอย่างเนี่ยอันนี้เป็นห้องชื่อห้อง Deluxe ชื่อห้อง Deluxe เนี่ยเขาก็จะมีบอกมีค่าห้องเท่านี้ค่าบริการพยาบาลเจ็ดร้อยห้าสิบค่าอาหารสามร้อยรวมกัน หนึ่งพันแปดร้อย แต่ผมเพิ่งโทรถามเจ้าหน้าที่เนี่ยซึ่งเขาอัปเดตค่าห้อง เป็น สองพัน นะฮะก็เพิ่มมาอีกสองร้อยแหละจริงๆค่าห้องค่ารักษาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นตลอดอยู่แล้วนะทุกเวลาเพราะว่าเครื่องมือทางการแพทย์มันก็แพงขึ้นแพงขึ้น ก็อ่ะสมมติเราดูตามนี้ก่อน หนึ่งพันแปดร้อย แต่เราไปดูประกันตัวเก่าหรือประกันสุขภาพที่เรามีอยู่นะหรือของประกันกลุ่มบริษัทที่สามีภรรยาเรามีอ่ะ เขาอ่ะเขาก็จะแบ่งเป็นหมวดอันเนี้ยอันนี้เป็นมาตรฐานใหม่นะครับก็คือทุกบริษัทเนี่ยจะเป็นตารางแบบหมวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเหมือนกันหมดเอาไปเปรียบเทียบเอาไปดูกันได้ ค่าห้องเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดหนึ่งนะครับอันนี้หลายคนยังไม่ค่อยรู้นะครับสำหรับถ้าใครไม่ใช่ตัวแทนประกันอ่ะ อ่ะ มีอันนี้มีรวมกัน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับแต่ เป็นสามอันรวมกัน แต่พอเราไปดูในหมวดหนึ่งอ่ะเขาจะมีค่าห้อง ค่าอาหารค่าบริการในพยาบาล ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัย หรือค่าบริการพยาบาลเนี่ย จะมาอยู่หมวดสองแทนนะครับหมวดแรกเนี่ยก็จะมีแค่ค่าห้องค่าอาหาร เฉยๆนะครับถ้าเราดูดูดูตามนี้ ค่าห้องค่าอาหารเนี่ย ก็เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบวกสามร้อยเป็น หนึ่งพันห้าสิบ บาท ก็จะมีอยู่แค่นี้แต่ วงเงินหมวดที่หนึ่งเนี่ยให้ สองพัน ส่วนค่าบริการพยาบาลนะแยกมาอยู่ที่หมวดสองนะฮะ ก็คือจ่ายตามจริง จ่ายตามจริงก็คือมันจะมีบอกข้างล่างว่าอยู่ในวงเงินเท่าไหร่อันนี้ ห้าแสน ก็คือจ่ายตามจริงฮะ แสดงว่าไอ้ สองพัน เนี่ยมีแค่ค่าห้องกับค่าอาหาร เฉยๆนะครับก็คือยังเบิกได้ นะฮะอ่ะทีนี้เรามาดู ห้องที่แบบระดับสูงกว่านี้นะฮะอ่ะห้อง วี ไอ พี วี ไอ พี มีค่าห้องอ่ะค่าห้อง เก้าร้อยห้าสิบ ค่าอาหาร สามร้อย รวมกันเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะแต่ว่าตรงนี้เบิกให้ได้ สองพัน นะก็ยังอยู่ในงบอยู่ มีอะไรอีก Super Deluxe นะฮะ ค่าห้องอีกระดับหนึ่งอันนี้ สองพันสองร้อย อย่าเพิ่งตกใจนะครับ โอ้ย มันเกินวงเงินไม่ใช่ สองพันสองร้อย เนี่ยมันรวมค่าบริการพยาบาลไปด้วยนะครับ อ๋อ ราคาค่าบริการ จริงๆ ถ้าให้เดานะ เขาน่าจะพิมพ์ตกไปนะครับ เพราะว่า ค่าห้องห้องอื่นเนี่ย ก็จะมีสังเกตเนี่ย พยาบาลน่ะจะมาอยู่ในบรรทัดที่สองนะฮะ ค่าบริการราคาค่าบริการพยาบาล นะฮะ Superior ก็ มีเนี่ยค่าบริการพยาบาลเหมือนกันนะครับ มีแค่ Super Deluxe เนี่ยที่ คิดว่าน่าจะพิมพ์ตกไปนะครับผม อ่ะ ก็เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ เท่ากันกับค่าบริการพยาบาลห้องอื่นเลยนะครับ แล้ว ถ้าเรานับแค่ค่าห้องกับค่าอาหารรวมกันเนี่ย ก็จะมี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อ่ะ สมมติปัจจุบันเนี่ยอัพเพิ่มขึ้นมา สองร้อย เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อันนี้เป็น เป็นข้อมูลเก่านะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แต่วงเงินที่เรามีเนี่ย สองพัน โอ้ ก็ยังเบิกได้อยู่นะฮะ ส่วนค่าบริการพยาบาลเนี่ย มันมาอยู่ อยู่หมวดอื่นนะฮะ ก็คือตัดไอ้ตรงนี้ออกไป ตัดไอ้ตรงนี้ออกไป เอาสองอันนี้มาบวกกันนะฮะ อย่า อย่าไปมองรวมนะครับ เพราะรวมเนี่ยมันรวมค่าบริการพยาบาลไปด้วย นะ โดยปกติแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกเองนะว่าห้องไหนเต็มบ้าง ไม่เต็มบ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยห้องที่มีราคาแพงเนี่ย อันนี้ถือว่ายังน้อยนะครับ ถ้าเป็นพาโนรามาเนี่ย เนี่ยค่าห้อง สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท บางโรงพยาบาลก็เป็นหมื่นเป็นแสน ถ้ายิ่งมีค่าห้องสูงๆนะฮะ ที่แบบห้องหรูๆเลยแบบติดวิวทะเลติดวิวดีๆอ่ะ อันนั้นก็ส่วนใหญ่จะว่าง เพราะว่าคนน้อยนะ น้อยคนที่จะมีแบบประกันวงเงินค่าห้องสูงๆอ่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบประกันค่าห้องถูกๆ หรือว่าประกันตัวเก่าที่ทำไว้ สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่แล้ว มันก็จะ ก็จะแบบใช้ห้องที่แบบ เอ่อ มีค่าห้องต่ำๆราคาถูกนะฮะ ส่วนใหญ่ห้องพวกนี้ก็จะเต็มเร็ว แล้วก็ถ้าเป็นห้องระดับหรูอ่ะ ก็ส่วนใหญ่จะว่างนะฮะ ถ้าใครใช้วงแบบประกันสุขภาพตัวเก่าก็ควรอัปเดตเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ได้แล้วที่ค่าห้องทันกับค่าห้องในปัจจุบันนะ ใครอยู่ใกล้โรงพยาบาลไหนก็ ให้เพื่อนที่เป็นตัวแทนประกันหรือว่าเราเน่ะโทรถามเลยเลยว่าแบบค่าห้องอัปเดตเท่าไหร่ แล้วเราก็มาเช็คในสมุดกรมธรรม์สุขภาพเราว่าค่าห้องเนี่ยมันพอไหมนะครับ หรือว่าเช็คของแบบบัตรของบริษัทก็ได้ ถ้าเกิดเขาทำประกันกลุ่มให้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่พอของบริษัทเนี่ยก็เราก็ต้องทำเพิ่มแบบเป็น ดีดัก เพิ่มเข้าไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับผม ใครจะถามประกันสุขภาพอะไรก็ ทักถามส่วนตัวมาได้ครับ